เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ซื้อประกันอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยวันไหนเนี่ยดีที่สุด ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเฉลยนะคะ วันที่ซื้อประกันที่ดีที่สุดนะคะสำหรับประกันรถยนต์ทุกประเภทเลยก็คือ วันก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันค่ะ วันก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันค่ะเพื่อนๆเย้ <laughs> แล้ววันที่รองลงมาล่ะ ของการซื้อประกันที่ดี ก็คือ ก็คือวันนี้จ้า ก็คือวันนี้จ้า เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยนะว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดขึ้นวันไหน เวลาไหนชั่วโมงไหน จริงไหมคะทุกคน <laughs> ว่าก็ว่าแล้วเดี๋ยวนี้นะ ประกันรถเนี่ยถูกมากๆเลยนะคะ รถเก๋งเนี่ยชั้นสามนะคะ อยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่เกิน สองพัน อะแทบจะทุกบริษัทเลย ดีงาม รถกระบะนะจ๊ะ ชั้นสามนะ ซ่อมเขาแต่ไม่ซ่อมเราเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน เท่านั้นนะคะ แทบจะทุกบริษัทเลยสามารถเลือกได้ อย่างน้อยเนี่ยมีซ่อมเขาก็ยังดีนะคะ ไม่ต้องฟักเนื้อมาก ถ้าใครมีบริษัทในดวงใจเนี่ยถามเรามาได้นะคะ เออมาเช็คเบี้ยกันได้ฟรีนะจ๊ะทุกคน <laughs> เที่ยวไปไหนเดินทางไปที่ไหนก็อุ่นใจที่สุดว่านะคะ